สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มวัว เราต้องออกจากที่นี่เหรอ ใช้บันไดเพื่อปีนออกไปที่ฟาร์ม ฟาร์มนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะทำไมเราต้องหนีด้วย ก่อนอื่น เฮ้ย ปีนปีนปีนขึ้นไป โอ้โห ใครเอาพลั่วมาวางไว้แบบนี้ เดินผ่านไปเลยก็ได้มั้งเนี่ย แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทเราต้องโดดหนี โดดข้ามไป มันคือนมวัวใช่ไหมเนี่ย ไอ้สีขาวๆนี่ แต่ทำไมนมวัวมันพิษร้ายแรงจัง โดนนิดโดนหน่อยตายเลย เอาล่ะ ต้องค่อยๆไป ค่อยๆไป ต้องโดดเฉียง โดดเฉียง โดดเฉียงไป เฮ้ย ออกมาข้างนอกได้แล้ว โอ้โห อันนี้คือฟาร์ม เหมือนป่าเลย มัน mini garden ชัดๆ ต้องขึ้นไปสูงกว่านี้ โอ้โห ต้นไม้ยักษ์ มันอาจจะเรียกว่าต้นไม้โลกก็ได้ คุณครับผมต้องทำอะไรต่อไปครับ ดูเหมือนว่าเราอยู่ในโซโลเมล็ด ต้นไม้เติบโตอยู่ข้างในนี้ ใช้มันเพื่อข้ามไปเหรอ เอาละโดดไป โดดไป ยังไงยังไง เอาเฮ้ย โอ้โห ถ้าไปชนนี่จะตกไปไหนอะ ตกไปไหนไม่รู้แต่เราไม่ขอเสี่ยง ท่อ โดดข้ามท่อไป ท่อแค่นี้ ท่อเหรอ ท่อจะมาขวางทางฉันไม่ได้หรอก นี่ไง ต้องเริ่มปีนต้นไม้แล้ว เราต้องปีนต้นไม้ให้เป็น เดี๋ยวก่อน ไอ้อันนี้มันคือเครื่องระบายอากาศ ทำไมเครื่องระบายอากาศถึงมาอยู่ข้างในอ่ะ ต้องการความร้อนใช่ไหมเนี่ย ไต่ท่อไป อย่า อู้หู เอาตรงดิ ตรงดิ อย่างนี้ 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 อ้าว ให้ไปทางนี้เหรอ นึกว่าให้ขึ้นไปข้างบน อ้าว มาอยู่ที่ไหนอ่ะ คุณครับ คุณครับ ผมจะออกจากที่นี่ ผมต้องไปทางไหนอ่ะ กลับไปทำงาน เจ้าต้องกลับไปทำงานซะ โอ้โห ผมจะออก ผมไม่อยากทำงาน โอ้ส่วนทางนั้นนี่ก็ตาแดงแป้นเลย ข้าม โดดข้ามมา จ้า เอาโดดทำไม เปิดให้ได้ โอ้ มีหมูด้วย หมูสีชมพู ขอไต่หลังหน่อย อันนี้ก็คือเป็นเมล็ดข้าว ย่า โอ้ยโดดทำไมอีกแล้วล่ะเนี่ย ต่อไปเป็นแครอทคือสิ่งที่เกลียดที่สุด ไม่ชอบเลยแครอทไม่ชอบกิน นายทำอะไรตอนเนี้ย ฟาร์มเต็มไปหมดเลยเราข้ามไม่ได้ เราต้องใช้รถแท็กเตอร์ โอ้โห รถแท็กเตอร์นี่ไง ตุ้ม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 นี่ไงต้องเก็บกวาด นี่เริ่มการเก็บเกี่ยวข้าวครับผมเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ครับโดยหันหลังเก็บเกี่ยวด้วย เฮ้ย นี่ไงเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว เอาละลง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  อู้ ทำงานเสร็จแล้ว อะไรอ่ะ เขาวงกตนี้เต็มไปด้วยเกษตรกรที่ชั่วร้าย หยิบดาบมาอันใดอันหนึ่งเพื่อปกป้องตัวเอง ซื้อดาบไฟเพื่อพลังงานที่มากขึ้น เดี๋ยวดาบไฟ ซื้อเหรอ โอ้โหไม่เอาเสียเงิน เอาดาบธรรมดาก็ได้ อ้าวไม่เห็นมี นี่ไงได้มาแล้ว จ้า อะไรอะ มีแต่เสียงฟุบฟุบฟุบ เฮ้ยนี่ไงทางออกเจอทางออกแล้ว จ้า นายไม่มีอะไรจะบอกฉันหน่อยเหรอ เราต้องการวิธีปีนกำแพง ใครสักคนที่เหลือโอ้โหต้องมารดน้ำต้องไปเอาฝักบัวก่อน เมื่อกี้อยู่ไหนนะฝักบัวอยู่บนนี้หรือเปล่า นี่ไงทางขึ้น จ้า ไต่ขึ้นไปเก็บดาบก่อน โดดขึ้นมาโดดขึ้นมา อุ้ยเกือบตก ฝักบัว นี่ไงได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยมันไม่ใช่ฝักบัวมันเรียกว่าอะไรวะกระบวยรดน้ำหรือเปล่า เฮ้ยนี่คือกระบวยรดน้ำของเรามาแล้วมาแล้วรดน้ำไป จอกไปหนึ่งจอก ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเฮ้ยต้นไม้โตแล้วออกดอกออกผลแล้ว ตุ๊บตุ๊บมันคือดอกทานตะวันนี่เอง เอาละเราต้องปีนปีนปีน โอ้ยเลยเอาตกลงมาไม่เป็นไรแฮะ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหกบ จะกินแมลง ดังนั้นเราจะไม่ใช่แมลงให้มันกิน โอ้ยในที่สุดก็ผ่านมาได้แล้วเปิดรั้วเปิดรั้วจงเปิด เอาละมาทางนี้ทางนี้แล้วก็เจอทางตันเราก็ต้องโดดข้ามไปโดดข้ามโดดข้ามไม่ได้ อ๋อต้องมาทางนี้เจอเสาแล้ว เสาลอยด้วย ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่เสาขึ้นไป ยาว ทำไมเน้นการปีนต้นไม้จังเลยเนี่ย โชคดีนะที่เมื่อก่อนเรามีอดีตลิงป่า การปีนต้นไม้ก็ถือว่าเป็นเหมือนการกินข้าวนั่นแหละ โอ้โห ใบไม้ก็ลอยลอยลอยอยู่ ต้องโดด นี่ไง เข้าไปในรังนก โดยข้างในรังนกมันก็กว้างซะเหลือเกิน โอ้โห กว้างมาก มีอะไรแนะนำหน่อยไหม บ้านนกนำเราไปสู่ทางออกเหรอ มันต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้ โอ้โห อุปสรรคมีทุกที่ ย่อ ย่อ เข้ามาในบ้านนกอ่ะ ไม่แปลกนะ แต่แปลกที่ว่าทำไมในบ้านนกมัน กว้างแบบนี้อ่ะ กว้างเลย โอ้โห สะพานก็ทำดีๆหน่อยยังไม่ได้ ทำไมไม่ซ่อมอ่ะ ไม่เอามาติดกันอ่ะ ต้องโดดไป โดดไป ถ้าโดดพลาดนี่ก็ตกไปตายเลยนะเนี่ย นี่ไงทางออก เอาไม่ใช่ ต้องลงไปเหรอ ลงไป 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 เอาตัน ทางตัน ต้องออกตรงไหน ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ ออกไป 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 เฮ้ย ออกมาแล้ว เจอลูกนกด้วย โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นผึ้ง อ้าว เหยียบไม่ได้ พลาด ต้องเหยียบหัวผึ้งไป คราวนี้เข้ารังผึ้ง รังนกเสร็จแล้วก็มาเข้ารังผึ้งต่อ โอ้โห จะโดนราชินีของผึ้งฆ่าตายไหมเนี่ย เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมผ่านมันง่ายจัง โห ไอ้นี้ก็เป็นน้ำผึ้ง ถ้าเราเหยียบไปนี่ ตัวเรามันต้องเหนียวเนินน่ะ แล้วมันก็จะมากินตัวเรา ดังนั้นเราต้องโดดข้ามน้ำผึ้งไป เฮ้ย อะไรอ่ะ คลิกที่ร่มเพื่อคว้ามันมา และกลับไปในที่วง และกลับ เฮ้ย คลิกที่ร่มเพื่อคว้ามันมา ได้มาแล้ว โอ้ย อะไรอ่ะ เก็บร่มก่อน อ๋อ กระโดดแล้วก็ใช้ร่ม จ้า นี่ไง นี่ไง เข้าวงไป เข้าวง ถ้าไม่เข้าได้ไหมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าถ้าไม่เข้า อ้าว ก็ผ่านไปได้นี่นะ ถ้าไม่เข้า ตก อ้าว เฮ้ย เด้ง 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 โอ้โห ตกสูงขนาดนั้น ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ขาก็ไม่หัก เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยว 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 ต้องไต่ขึ้นไปเหรอ นั่นไง นั่นไง ไหลลงมาแล้ว เอา เฮ้ย เฮ้ย ยิ่งใกล้ยิ่งอันตราย เฮ้ย โอ้ยเกือบไม่รอด เอา คราวนี้ลงเหรอเอากิ้งกิ้งกิ้งหน้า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 จมดินไปเลย โอ้โหอันนี้ก็ลังไก่ เล้าไก่ นี่ไงต้องเหยียบเปลือกเหยียบเปลือกมัน เราเหยียบได้แต่ไข่แดงไข่ขาวเราเหยียบไม่ได้ ทั้งๆที่ไข่ขาวก็มีประโยชน์นะทำไมไม่ให้เหยียบอะ จ้า ออกมาได้แล้วโอ้โห ทำทางข้ามโอ้โหทางข้ามทำทีก็ไม่ทำให้มันใหญ่ๆทำเล็กนิดเดียวอย่างเงี้ย ใครจะไปข้ามได้ แล้วอีกอย่างทำเป็นเส้นตรงก็ได้ทางข้ามเนี่ย ไอ้อันนี้ก็โคตรเคี้ยวซะเหลือเกิน เราอยู่ในระยะสุดท้ายพวกเกษตรกรกำลังปกป้องทางออกเราต้องเอาดาบไป เฮ้ยเราต้องกำจัดผู้ทำฟาร์มเหรอ โอ้ no โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เห็นมันฟันดาบอะไรเลยโอ้โหมีเสียงตึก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  นี่ไงนี่ไงฟันไปคลิกไปคลิกไปคลิกไปฟันไป เย้ จะกำจัดไปแล้วหนึ่ง เอาไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดเหรอนี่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  นี่นี่ไงเอาปากมาชนกันแล้วก็จุบๆกันไปเอา นี่ไงนี่ไงอีกด้านเดียวนี่เย้ คนที่สองไปแล้ว โอ้ยมาทีละคนดิมาทีละคนดิ เอาไม่โดนไม่โดนใครเลยไม่โดนใครเลย นี่ไงนี่ไงโดนอย่างน้อยน้อยมันก็ต้องโดนสักคนอะ เอามาหมดเลยก็ได้ไหม ยา อย่างน้อยมันต้องโดนสักคนหนึ่งยา ยา อย่างน้อยๆโอ้ยตามมาขนาดนี้ เย้เอา วัชเกิดอะไรขึ้น เก็บดาบมาเฮ้ยแต่ว่าทางออกเปิดแล้วนี่นะเราต้องพุ่งตรงไปเลย เราไม่สนใจผู้ควบคุมแล้ว อะไรอะ ออกจากบ้านของแม็ก เฮ้ยฉันออกจากบ้านของแม็กได้แล้วเหรอโอ้โห เป็นยังไงบ้างครับที่เราต้องหนีออกจากอาชีพที่เราทำอยู่เป็นประจำนั่นคือเกษตรกรนั่นเองก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ